ก่อนที่เราจะเริ่มการวางแผนก่อน เราต้องทำอะไรก่อนคะจำได้อีกไหม เราต้องทำอะไร ร้องเพลงไหม ร้องเพลงไหมคะอ่าร้องเพลงแล้วก็จะต้องทำท่าทำท่าด้วยนะ โอเค พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วยัง พร้อมแล้ว ใครพร้อมแล้ว โอเค แบบนี้ อ่า โอเคนะคะ เริ่มเลย สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ อย่าอายอย่าอายอย่าอายทำแบบเข้มแข็งเลยสวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ อย่าได้ยินเสียงเพลงเพราะมากเลย เห็นไหมคะ แค่นี้เด็กๆก็ได้ขยับออกกำลังกายแล้วใช่ไหมคะ อ้าว เราร้องเพลง เราร้องเพลงเช้า เออ เราร้องเพลงวางแผนไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูพี่แมวจะให้เด็กๆลองมา ลองมาคิดวางแผนว่าวันนี้เราจะทำอะไรหรือว่าเราจะเล่นอะไรกันดีไหมคะ อ้าว เริ่มจากใครก่อนดี ใครอยากจะบอกคุณครูพี่แมวก่อนดี ให้เวลาคิด ติ๊กตอก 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 ทำอะไรดีนะ วันนี้เราจะไปเล่นอะไรดีนะ เอ๊ะ ที่บ้านเรามีของเล่นอะไรบ้าง เราอยากเล่นอะไรดีนะคะ วันนี้พี่แมวจะจดใส่ในกระดาษด้วยนะคะ ว่าเด็กๆวางแผนแล้วก็ได้ไปทำตามที่ตัวเองวางแผนไว้ไหม อ่า ใครพร้อมแล้ว ใครพร้อมแล้ว ใครอยากจะบอกคุณครูพี่แมวก่อนเลย เป็น number one เลย ใครพร้อมแล้วบ้างคะ ที่อยากจะบอกพี่แมวยกมือได้เลย ใครพร้อมแล้วบ้าง น้องมอสพร้อมไหมลูก อ่าน้องมอสเลย คนแรกเยี่ยมมาก อ่ามอส มอสบอกพี่แมวหน่อยค่ะ ว่าวันนี้น้องมอส อ๋อ น้องอันนาก็ยกมือเดี๋ยวน้องมา น้องอันนาคนต่อไปนะ น้องมอสจะไปทำอะไรคะ ทำอะไรนะลูก ทำอะไรนะพี่แดง
อะไรนะ
เอาใหม่ลูกพูดใหม่ ทำ ทำอะไรนะ
ระบายสี
ปั้นดินน้ำมันเหรอคะมอส มอสปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอะไรลูก เป็นอะไรนะ
หืม
เป็นอะไรนะ เป็นอะไร เป็นอะไรนะลูกบางทีบางทีมันเป็นวัยรุ่นไงเป็นคำศัพท์วัยรุ่นนะพี่แมวฟังไม่ออกไปนะ <laughs> อะไรอ่ะมอสมอสเอาใหม่ดิลูก ตัว ตัวการ์ตูนเหรอ ตัวการ์ตูนเหรอคะ เป็นเกมเหรอ อ๋อโอเคปั้นดินน้ำมันเป็นรูปเป็นรูปเกมเหรอ โอเคได้ ไม่รู้อะไร พี่แตงเกิดได้พี่ก็ได้อ่ะปั้นดินน้ำมันเป็นรูปเกม ต่อไปน้องอนนาค่ะ น้องอนนาจะไปทำอะไรคะวันนี้ ระบายสีเหรอคะแล้ววันนี้น้องอนนาระบายสีภาพอะไรคะ วาดวาดด้วยไหมวาดด้วยไหมคะน้องอนนา วาดด้วยนะคะวาดด้วยวาดรูปอะไรเอ่ย พี่แมวแอบเห็นน้องอนนาวาดรูปสวยเลยนะที่โรงเรียนนะวาดรูปอะไรคะ วาดรูปอะไร อะไรนะ กบ เนซุโกะอ๋อนี่ไงไม่ได้ดูการ์ตูนนะ เป็นเป็นตัวการ์ตูนใช่ไหมลูกอนนาใช่ไหมคะ อ๋อโอเคพี่แตงเคยได้ยินไหมเนซุโกะอ่ะพี่แตงก็ไม่เคยได้ยินเหมือนแมวเลย <laughs> ต่อไปค่ะชามิกับมิย่าใครจะวางแผนก่อนชามิกับมิย่า อ่ามิย่าค่ะน้องมิย่าจะไปทำอะไรคะวันนี้ ระบายสีภาพอะไรคะ ภาพบ้านค่ะระบายสีภาพบ้านเยี่ยมมากค่ะต่อไปพี่มิกครับ พี่มิกจะไปทำอะไรครับ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอะไรครับ
ฮะ
ฮะ เจ็ตสกี เจ็ตสกีวิ่งบนน้ำค่ะพี่แตง
อืม
วัน วันนี้สุดวันนี้เด็กๆวางแผนได้สุดยอดมากแต่ถ้าจะให้สุดยอดมากกว่านี้เด็กๆจะต้อง ทำในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้นะ พี่แมวมีหลักฐานนะเดี๋ยวพี่แมวจะดูดูคลิปวิดีโอที่เด็กๆส่งให้พี่แมวนะคะว่าเด็กๆได้ทำตามที่ตัวเองวางแผนไว้ไหมอันนี้พี่แมวจะส่งไปกรุงเทพเลยนะคลิปวิดีโอนี้ อ่า พี่แมวส่งทางทางไลน์นี่แหละมิกแล้วใครจะไปส่ง พี่แมวจะเอาคลิปวิดีโอที่ที่เด็กๆส่งให้พี่แมวใช่ไหมคะแล้วพี่แมวจะส่งไปทางไลฟ์ไทยแลนด์เลย ว่าเด็กๆสมานคุณว่าเด็กๆสมานคุณสุดยอดแค่ไหนวางแผนทางออนไลน์ก็ได้ เห็นไหมคะวางแผนทางออนไลน์ก็ได้และเด็กๆก็สามารถทำตามที่ตัวเองวางแผนเอาไว้นะคะอันนี้พี่แมวรบกวนผู้ปกครองนะคะว่าให้ผู้ปกครองได้ อัดคลิปวิดีโอตามที่เด็กๆวางแผนไว้แล้วก็ ถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นภาพรูปถ่ายอะค่ะถ่ายรูปนะคะ ส่งให้ครูพี่แมวด้วยพร้อมกับคลิปวิดีโอนะคะพี่แมวขอรบกวนผู้ปกครองหน่อยนะคะแล้วพี่แมวจะส่งไปทางไลฟ์ไทยแลนด์เลย เดี๋ยวจะมีชื่อเด็กๆว่าน้องอันนาสุดยอดน้องมอสสุดยอดชามิกสุดยอดมีย่าสุดยอดอ่า ดีไหมคะ ดีไหม อ่าดีนะคะ วันนี้ที่เราเจอกันน่ะพี่แมวอยากให้เด็กๆได้วางแผนในสิ่งที่ตัวเองอยากไปเล่น แล้วแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยอัดเป็นคลิปวิดีโอส่งให้ครูว่าเด็กๆได้ทำตามที่ตัวเองวางแผนไว้แล้วนะคะแต่สำหรับวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์คุณครูพี่แมวกับคุณครูพี่แตงก็ยังส่งเป็นคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้เรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้ตามปกตินะคะ อ่าแล้วเวลาแล้วเวลาเราวางแผนเสร็จแล้วเรารีวิวเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้ว เราก็จะมีเพลงเด็กๆจำเพลงได้ไหม จำเพลงทบทวนได้ไหมคะ จำได้ไหม จำได้ไหมคะ อ๋อจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเรามาลื้อฟื้นกันเรามาลื้อฟื้นการเพลงทบทวน
จำไม่ได้เลย
ก่อนที่เราจะรีวิวเรามาร้องเพลงทบทวนพร้อมแล้วยกมือขึ้น ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น โอเค เอาเรียนเรียนสี่คนก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เอามาเริ่มเลยค่ะ ลาลาลา ลาลาลา ลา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  มาเรามา มาเรามา มาทบทวนการเล่นกันเถอะ คิดดีดี เล่ามาที เราไปเล่นอะไรมาเอ่ย ลันลันลาสูงสูงลันลันลา ลันลันลาลันลาลันลามาเรามา มาเรามา มาทบทวนการเล่นกันเถอะ คิดดีดี เล่ามาสิ เราไปเล่นอะไรมาเอ่ย สนุกไหมคะ สนุก อ่า <laughs> เยี่ยมมากเลยค่ะสนุกเยี่ยมมากเลยพี่แมวก็ดีใจเลยได้เจอเด็กๆใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ได้เจอเด็กๆนานมากเลย เดี๋ยว เอ่อปีการศึกษาหน้าพี่แมวจะแช่งให้โควิดมันไปแล้ว นะ พี่แมวจะพี่แมวจะแช่งให้มันไปแล้วเราจะได้มาเจอกันนะคะ นะคะเด็กๆนะคะอ่าสำหรับวันนี้มีใครอยากพูดมีใครอยากถามอะไรกับคุณครูบ้างคะ มีใครอยากถามไหมคะ ไม่มีเหรอ มอสมีอะไรไหมลูก น้องชามิกมีย่ามีอะไรจะถามไหมคะ ไม่มีค่ะ น้องอนนามีอะไรจะถามไหมคะน้องอนนา ตอบด้วยค่ะ ตอบด้วยค่ะ ไม่มีค่ะ อ่า น้องอนนาไปไหนแล้ว ไม่มีค่ะแล้ว <laughs> อ่า ใครอยากร้องเพลงอะไรอีกบ้าง ใครอยากโชว์เพลงบ้าง ไม่รู้อะไรทำไมไม่โชว์มั่งโง่มามิ
เราไม่เป็น
<laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่แมวขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนว่า
เดี๋ยวเด็ก เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะคะ ขอให้เด็กๆเอ่ออัดคลิปวิดีโอหรือว่าช่องไหนก็ได้ที่ว่างๆแล้วส่งให้พี่แมวดูหน่อยนะคะ แล้วพี่แมวจะดูว่าใครจะได้เป็นใครจะได้เป็นสุดยอดของไลฟ์ไทยแลนด์ เลิกเรียนหมดเวลาแล้ว พวกเราสดชื่นเฮฮา ขอบคุณทุกช่วงเวลา สวัสดีจ้าพบกันวันใหม่ สวัสดีจ้าพบกันวันใหม่ จุ๊บบาย จุ๊บบายด้วย